ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
อดีตพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เคยดำรงตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เกิดในสกุลเนตรประภัย เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่บ้านท้ายคุ้ง ตำบลไทยาวาส อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม วัยเยาว์ศึกษาเล่าเรียน จบชั้นประถมปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดประชานาถ อายุ ยี่สิบหก ปี เข้าพิธีอุปสมบท ณ พัทธสีมา วัดกลางบางแก้ว มีพระครูพุทธวิถีนายก หรือหลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้ว เป็นพระอุปัชฌาย์ พระธรรมธรมูล วัดกลางบางแก้ว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูพุทธชัยสิริผูก วัดใหม่สุประดิษฐาราม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ภายหลังอุปสมบท อยู่จำพรรษาที่วัดกลางบางแก้ว ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นตรี โท เอก จากนั้นรับหน้าที่เป็นครูสอนพระปริยัติธรรม และกรรมการสอบพระปริยัติธรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เป็นพระสมุฐานานุกรม พระพุทธวิถีนายกเพิ่ม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นรองเจ้าวาดวัดกลางบางแก้ว และเป็นพระกรรมวาจาจารย์ แม้เคยได้รับเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดกลางบางแก้ว แต่ปฏิเสธในการรับตำแหน่งดังกล่าว ทั้งที่เพียบพร้อม ทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิ เป็นศิษย์สายตรงวัดกลางบางแก้ว เริ่มจากเป็นพระลูกวัด ศิษย์อุปถากรับใช้สนองงานของหลวงปู่เพิ่ม โดยมีหน้าที่คอยจัดสร้างเบี้ยแก้ตามคำสั่งของหลวงปู่เพิ่ม ประกอบพิธีกรรมตั้งแต่เริ่มบรรจุปรอท ใช้ตะกั่วหุ้มเปลือกหอย และลงอักขระเลขยันต์ ถักเชือกหุ้มหอยด้วยมือ เมื่อทำเสร็จจะนำไปขอบารมีให้หลวงปู่เพิ่มปลุกเสกอีกครั้ง ก่อนจะนำออกแจกจ่ายลูกศิษย์ผู้เลื่อมใส สืบทอดวิชาการจัดสร้างเบี้ยแก้ อันเป็นสุดยอดของวิชาของหลวงปู่บุญและหลวงปู่เพิ่มไว้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เบี้ยแก้หลวงปู่เจือเป็นที่ล่ำลือในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม และป้องกันคุณไสยต่างๆ สามารถกันถูกกระทำย่ำยี กันคุณไสย คุณเวท อาถรรพ์ ยาสั่ง ฝังรูปฝังรอย กับมนต์ดำ ย่ำยี ด้วยเล่ห์กลมายาสารพัด เป็นต้น นอกจากเบี้ยแก้อันลือลั่นแล้ว ยังทำยาจินดามณี อันเป็นวิชาที่สืบทอดตำรับของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วด้วย ยาจินดามณีใช้อธิษฐานทำน้ำมนต์ อาบกิน ป้องกัน ปัดเสนียดจันไร บูชาติดตัวไว้จะเป็นเสน่ห์ เมตตามหานิยม เจริญด้วยโชคลาภ หญิงมีครรภ์รับประทานสามเม็ด คลอดลูกง่าย มีผิวพรรณวรรณะผุดผ่องใส สติปัญญาดี นอกจากนี้หลวงปู่เจือยังได้สร้างวัตถุมงคลไว้อีกมากมายหลายแบบหลายรุ่น หลวงปู่เจือดำเนินชีวิตด้วยความมักน้อย สันโดษ ไม่ยินดียินร้ายในลาภยศสักการะ เคร่งครัดในศีลาจารวัตร ส่งผลให้ท่านเป็นที่เคารพนับถือของศิษยานุศิษย์ตลอดทั้งพุทธศาสนิกชน ในอดีตเมืองนครปฐมปรากฏนามสุดยอดพระเกจิอาจารย์หลายรูป โดยเฉพาะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว แม้บุรพาจารย์ทั้งสองท่านจะล่วงลับดับขันไปแล้ว แต่วัดกลางบางแก้วยังมีหลวงปู่เจือ ศิษย์เอกสายตรงหลวงปู่เพิ่ม เป็นผู้สืบทอดวิชาอาคมอันเข้มขลัง ด้วยสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง ช่วงกลางดึกวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลวงปู่เจือมรณภาพอย่างสงบ สิริอายุ แปดสิบสี่ ปี พรรษา ห้าสิบแปด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่